สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าของ ทอเจริญแทรกเตอร์ทุกๆท่านเด้อจ้า มื้อนี้ทางร้านมีรถมานำเสนอหนึ่งคันเด้อค่ะ คันนี้เป็นรถเกี่ยว DC เจ็ดสิบ เอช นะคะ DC เจ็ดสิบ กระสอบค่ะ จดทะเบียนปี 56 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเด้อค่ะพี่น้อง พร้อมเกี่ยวจ้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เล่มชุดโอนพร้อม ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ความแรงไม่ต้องพูดถึงค่ะ เครื่องดีปั๊มแรงเด้อจ้า พร้อมใช้งานจ้า สนใจมาเบิ่งได้เด้อค่ะ ทอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลค่ะ จะออกจากเดชมาทางบุณฑริกจ้า อยู่ซ้ายมือก่อนถึงปั๊มปตทนะคะ หรือไม่ทราบลูกค้าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง หก สาม หก ศูนย์ สาม